สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พุธที่ 3 ธันวานะครับ เมื่อคืนนี้แฟนแมนซิตี้ใจหายใจคว่ำซิตี้บุกเยือนฟูแล่มนะครับ แล้วก็ขึ้นนำก่อน 5 ประตูต่อ 1 ระดับซิตี้เนี่ยนำ 5-1 ปิดไฟนอนเหอะใช่ไหมแต่ที่ไหนได้นะครับท่านผู้ชมครับ ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยฟูแล่มยิง 3 ประตูรวด จาก 5-1 ไล่มาเหลือ 5-4 โอ้โหแมนซิตี้ปั่นป่วนนะครับท่านผู้ชมครับ คนดูหัวใจจะวายอ่ะ ยังดีนะที่ช่วยกันยันอยู่นะครับ แมนซิตี้บุกชนะฟูแล่ม 5-4 เก็บ 3 แต้มแบบเหนื่อยสุดๆนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ บุกไปชนะได้ตามเป้านะซิตี้ไล่จี้อาร์เซนอลเหลือ 2 แต้มนะครับ คืนนี้ลุ้นต่อ คืนนี้อาร์เซนอลจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลเจอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาว่ากันนะ พรีเมียร์ลีกที่สนามคราเวนคอตเทจ ฟูแล่มพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซิตี้ได้ผูกปีชนะฟูแล่มมา 18 นัดรวดนะครับ เมื่อคืนก็เหมือนจะสบายๆนะ เออร์ลิงฮาลันเนี่ยหลุดไปยิงชนเสาตั้งแต่ 6 นาทีแรกนะครับ ก่อนจะมาได้จริงนาที 17 นะครับ ได้จริงนาที 17 นะเชอริมี่โดกูเปิดจากซ้าย ฮาลันวอลเล่ตูมเดียวเข้าไปเลยนะครับ ยิงแรงมากเลย เป็นประตูที่ 100 ในพรีเมียร์ลีกของเขา เออร์ลิงฮาลันทำสถิติเป็นนักเตะที่ยิงถึง 100 ประตูเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีก เล่น 111 นัด ยิง 100 ประตูนะครับท่านผู้ชมครับทำลายสถิติเดิมของอลันเชียเรอร์ที่ใช้เวลา 124 นัดนะ แมนซิตี้นำ 1-0 และยังลุยต่อนะครับ นาที 37 ได้ประตูที่ 2 ลูกนี้ฮาลันจ่ายทะลุช่องนะครับ ทิจานี่ไรเดอร์สหลุดเดี่ยวไปล่อเป้า 2-0 เลยนะ ยังไม่พอนะครับ นาที 44 แบนเลโนประตูฟูแล่มเนี่ยชกลูกเตะมุมไม่ดีนะครับ โดนฟิลโฟเดนสวนด้วยอีซ้ายจากนอกเขตโทษเข้าไปอีก ช่วงทดเวลาโอเคฟูแล่มเจ้าบ้านตีไข่แตกนะครับ เอมิลสมิธโรพุ่งโหม่งลูกโยนจากแฮร์รี่วิลสัน ผ่านดอนนารุม่าเข้าไปนะครับ สวยงามนะครับลูกนี้ ครึ่งแรกแมนซิตี้นำ 3-1 ครึ่งหลังเปิดมาแค่ 3 นาทีซิตี้ได้ลูก 4 นะครับ จากจังหวะสวนกลับ ฟิลโฟเดนยิงมุมแคบเข้าไปนะครับ โฟเดนเหมา 2 ประตูแมนซิตี้ 4-1 เกมขาดไปเรื่อยๆนะครับ ฟูแล่มเนี่ยพยายามดันขึ้นไปบุกเพื่อเอาคืนแต่หลังรั่ว นาที 54 เชอร์มี่โดกูนะครับยิงฉลับซันเดอร์เบิร์กบอลลอยโด่งเสียบตาข่ายนะครับ เป็นลูกทำเข้าประตูตัวเองของเบิร์กนะ แมนซิตี้นำขาด 5 ประตูต่อ 1 ฟูแล่มไม่มีอะไรจะเสียผมเสียไปหมดแล้วนะครับ ลุยแหลกนะนาที 57 อเล็กซ์อีโวบี้ปั่นจากนอกเขตโทษผ่านมือดอนนารุมม่านะครับท่านผู้ชมครับ ฟูแล่มไล่มา 5-2 ลูกนี้วางเท้ายิงยอดเยี่ยมเลยนะครับอีโวบี้ ฟูแล่มไล่ press ไปทั่วสนามเลย ไม่ปล่อยให้แมนซิตี้เล่นง่ายนะครับ นาที 70 เรือใบสีฟ้าเกือบได้ลูก 6 ฮาลันหม่งชนเสานะครับ คือถ้าได้ลูก 6 เนี่ยฟูแล่มก็คงสลบอ่ะใช่ไหมแต่นี่ซิตี้ไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นอีก 2 นาที กลายเป็นฟูแล่มได้ประตูเพิ่ม แบร์นาโดซิลวาเนี่ยสกัดไม่ดีนะครับไปตั้งให้ซามูเอลชุกเวเซ่นะครับวอลเล่เต็มเท้าเลย ฟูแล่มไล่มา5ประตูต่อ3แล้วก็ได้ใจบุกต่อเนื่องนะครับนาที78จากลูกเตะมุมดอนนารุม่ามาชกแต่ชกไปเข้าเท้าชุกวูเซ่คนเดิมสวนปัง ตรงตะข่ายเลยนะครับสวนแต่ละลูกเนี่ยโอ้โหเจ็บๆทั้งนั้นนะครับชุกวูเซ่นะฟูแล่มตามมา 5-4 ยุ่งแล้วนะครับจาก 5-1 เหลือ 5-4 แล้วเวลามันเหลืออีกตั้ง10กว่านาที แมนซิตี้เครียดเลยนะครับ เครียดเลย โดนทะลวงแบ็กซ้ายนะครับเกมนี้นิโกโอไรลี่ แบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษเจอฝันร้ายนะครับ ฟูแล่มนี่คือเจาะแบ็กซ้ายตลอดนิโก้เอาไม่อยู่นะครับช่วงท้ายเนี่ยฟูแล่มส่งจอชคิงลงมาเลี้ยงลุยเจาะแบ็กซ้ายอย่างเดียว ซิตี้ต้องปรับตำแหน่งนะครับโยกจอสโก้กวาดิโอไปเล่นแบ็กซ้ายแทนนิโกโอไรลี่นะครับ ช่วงทดเวลานาที 98 กวาดิโอเนี่ยช่วยเซฟแมนซิตี้เลยนะครับสกัดลูกยิงจากจอชคิงนะครับออกจากเส้นอ่ะ จอชคิงเลี้ยงลุยเข้าไปนะครับยิงจะเข้าอยู่แล้ว กวาดิโอสกัดออกมาได้นะครับโอ้โห ลูกนี้ได้หวิดไปเลยนะครับหวุดหวิดเลยเกือบเจ้าอ่ะ <laughs> แต่ว่าซิตี้ยันอยู่นะครับยันจนหยดสุดท้ายจริงๆแมนซิตี้บุกชนะฟูแล่ม 5-4 นะครับจบไม่หล่อแต่ล่อ3แต้มนะครับแมนซิตี้นัดนี้ <laughs> โอเคซิตี้ไล่จี้จ่าฝูงอาร์เซนอลเหลือ2คะแนนตามเป้านะ หลังเกมครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเล่นมุกนะครับบอกลุงแก่แล้ว ลุงแก่แล้วแต่พวกลูกทีมมันไม่ปราณีคนแก่เลย แกล้งกันแบบนี้ลุงจะตายเอานะเว้ยเฮ้ยพวกแก <laughs> เป๊ปบอกโอ้โหเสียวแวบเลยนะครับ เป๊ปบ่นเกมรับนะครับว่ายืนกันต่ำเกินไปนะครับ ยืนต่ำเกินนะรอป้องกันลูกโยนอย่างเดียวนะครับน่าจะดันขึ้นมาสูงอีกหน่อยหนึ่งนะถือว่าเกมนี้ซิตี้ชนะเพราะมีโชคนิดๆนะครับเป๊ปว่างี้นะ อีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเฮงเมื่อคืนนี้ก็คือสเปอร์นะครับ ทีมตราไก่ในบุกไปเยือนนิวคาสเซิลสเปอร์จะแพ้อยู่แล้วนะครับแต่รอดตายเหลือเชื่อเลย เกมนี้มายิงเอา20นาทีสุดท้ายนะครับบรูโน่ กิมาไรส์ซัดให้นิวคาสเซิลนำนะครับนาที71คริสเตียนโรเมโรโขกตีเสมอให้สเปอร์นาที78นะครับพุ่งโหม่งเข้าไปนะ4นาทีสุดท้าย สาลิกาดงเจ้าบ้านมาได้จุดโทษนะครับลูกนี้แดนเบิร์นเนี่ยโดนโรดิโกเบนตันคูดึงล้มลงไปนะครับ แอนโทนีกอร์ดอนสังหารจุดโทษไม่พลาดนะครับนิวคาสเซิลนำ 2-1 กำลังจะชนะอยู่แล้วแต่ว่าช่วงทดเวลานะครับนาที 95 สเปอร์สได้เตะมุม ประตูอารอนแรมสเดลของนิวคาสเซิลชกออกมานะครับโดนคริสเตียนโรเมโรตีลังกายิงสวนเข้าไปนะครับ นะแล้วแรมสเดลเนี่ยโดนเพื่อนบังนะครับ มาเห็นบอลอีกทีหนึ่งก็คือมันจวนตัวแล้วนะครับโรเมโรตีลังกายิงเข้านะครับ ตีเสมอให้สเปอร์เป็น 2-2 โรเมโรเหมา2ประตูนะครับช่วยตราไก่มีแต้มกลับบ้านนะครับ อีกคู่หนึ่งเอเวอร์ตันบุกชนะบอร์นมัธ 1-0 ครับแจ็คกรีลิชพังประตูชัยนาที 78 นั่นคือ 3 คู่เมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนคืนนี้พรีเมียร์ลีกมีเตะ 6 คู่ ตี 2:30นะครับจ่าฝูงอาร์เซนอลเจอกับเบรนท์ฟอร์ด อาร์เซนอลเล่นลอนดอนดาร์บี้เป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน กุนซือมิเคลอาร์เตต้าเนี่ยเขาบอกว่า เกมนี้ไม่ง่ายนะครับแล้วช่วงนี้ต้องหมุนเวียนผู้เล่นซะด้วยนะครับ อาร์เซนอลตัวเจ็บหลายคนนะครับแต่ว่าโอเคมาตรฐานเนี่ยเขาเชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ เจอกัน 7 นัดหลังสุดปืนใหญ่ชนะ 5 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้เบรนท์ฟอร์ด เกมนี้วิกตอร์โยเคเรสอาจจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับ อาร์เซนอลต้องการ 3 แต้มเพื่อหนีแมนซิตี้แต่ต้องดูแลความฟิตนักเตะให้ดี เพราะว่านัดต่อไปวันเสาร์ที่ 6 นะครับปืนใหญ่ต้องบุกเยือนแอสตันวิลล่าแล้วก็เล่นเป็นคู่แรกซะด้วยนะครับ นักเตะมีเวลาพักนิดเดียว ตี 35 คืนนี้ ลิเวอร์พูลเล่นในแอนฟิลด์นะครับเจอกับซันเดอร์แลนด์ หงต้องเล่น 5 นัดในรอบ 14 วันอาร์เนอร์สล็อตคงจะ rotation นะครับฟลอเรนเวียสโจโกเมสอเล็กซานเดอร์อิซัก ยังเล่น 90 นาทีไม่ได้นะครับยืนระยะเต็มเกมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้อาจจะมีบางคนโดน drop นะครับอูโกเอคิติเก้น่าจะลงตัวจริงนะครับอีซักรอลงครึ่งหลังอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนโจโกเมส พี่โจก็เล่นแบ็คขวาต่อเหอะ <laughs> ลิเวอร์พูลเนี่ย จวนจะได้คอนเนอร์แบรดลีย์กับเจเรมี่ฟริมปงกลับมาแล้วนะครับอันนี้เป็นข่าวดีในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ แบรดลีย์เนี่ยมีสิทธิ์ลงในเกมหน้าเจอลีดส์วันเสาร์ ส่วนฟริมปงจะกลับมาซ้อมในสัปดาห์หน้านะครับน่าจะพร้อมเล่นในช่วงที่โมซาลาห์ไปลุยบอลชิงแชมป์แอฟริกาพอดีนะครับสำหรับฟริมปงเนี่ยนะ พี่โมตกลงว่าจะไปร่วมทีมชาติอียิปต์วันที่ 13 ธันวานะครับ อาร์เนอร์สล็อตนั้นยอมรับว่าโมซาลาห์ไม่ happy ที่โดน drop เป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดนะ แต่ก็ยังเป็นมืออาชีพนะครับยังให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมนะครับตัวเองก็ซ้อมเต็มที่ตามปกติ สล็อตยืนยันว่าโมซาลาห์ยังเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะแต่ว่าหลังจากโดน drop เนี่ยมันก็เริ่มมีข่าวนะครับ ทีมซาอุดิอาระเบียมาแล้วนะครับ ทีมซาอุเนี่ย นะมีข่าวว่าสนใจอยากซื้อพี่โมอีกรอบหนึ่งซาอุก็มาตลอดนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> รอดูกันไปแล้วกันนะครับช่วงซัมเมอร์นี้ นะ ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ลิเวอร์พูลเจอกับซันเดอร์แลนด์คืนนี้ ไม่ง่ายนะครับทีมแมวดำเนี่ยเล่นมา 13 นัดในลีกมีแพ้แค่ 3 เกมเอง เคยบุกชนะเชลซีนะครับเคยไล่ตีเสมออาร์เซนอลมาแล้วด้วยนะ นักเตะซันเดอร์แลนด์เนี่ยตัวใหญ่นะครับตัวเบ้อเร่อเลยนะเล่นลูก set piece น่ากลัว เล่นบอลมีวินัยมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วสมาธิในการเล่นเนี่ยคือยอดเยี่ยมนะซันเดอร์แลนด์ไม่กลัวทีมใหญ่โอเคบางลูกอาจจะเล่นผิดพลาดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่เขาไม่ตกใจนะครับ ไม่มีรวนนะครับ เล่นตามแท็กติกของตัวเองอย่างเดียวนะ เกมนี้ลิเวอร์พูลคงต้องอดทนและอย่าใช้โอกาสเปลืองนะหงแดงถ้าผ่านเกมนี้ได้ ถ้าชนะเกมนี้ได้เนี่ยมีสิทธิ์ไปต่อยาวๆนะครับ ส่วนคู่อื่นที่เหลือครับ ตี 2:30ไบรตันเจอแอสตันวิลล่า เบิร์นลีย์เจอกับคริสตัลพาเลส วูฟพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ตี 3:15อีกคู่หนึ่งก็คือลีดส์เจอกับเชลซีนะครับ โอเค คืนนี้รอดูกัน วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ พรุ่งนี้คุยต่อครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ